สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านในประเทศไทยทุกท่าน ทวีปเอเชีย ทวีปยุโรปนะคะ ที่ชอบและรักการดูดวง ดู pick a card ดู random นะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดู มากด Subscribe กดหัวใจให้ ดูคลิปวิดีโอของอาจารย์จนจบนะคะ วันนี้ก็มาทำ random สนุกสนุกเช่นเคยนะคะ หัวข้อที่จะทำก็คือเกี่ยวกับความรักนี่แหละค่ะ <laughs> หัวข้อก็คือเขาคนนั้นคิดถึงคุณตลอดเวลา เขาคนนั้นคิดถึงคุณตลอดเวลา เอ๊ะ มันเป็นยังไงเนาะทำไมหัวข้อมันสั้นจัง มาชมกันเลยนะคะว่าเป็นยังไง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศี ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศี ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะอย่าเครียดนะจ๊ะ ดูแล้วอย่าเครียด ดูแล้วต้องมี energy ต้องมี mindset ที่ดี แล้วก็ยิ้มรับพลังงานกลับไปนะคะ โอ้ มาดูกันว่าเขาคนนั้นคิดถึงคุณตลอดเวลา ทำไมเขาถึงคิดถึงคุณตลอดเวลา มาฟังมาชมกันได้เลยค่ะ นะคะ มาเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ ขอพลังงานจักรวาล ออร่าแสงสีเสียง ครูบาอาจารย์ให้อาจารย์ลูกหมูเปิดไพ่ยิปซีสำหรับนี้ไปในทิศทางที่ถูกต้องแม่นยำค่ะ เริ่มค่ะ ต้องมีซุดซัดทุกวันตลอดเวลาเหมือนกัน ต้องมีเหมือนกันต้องมี <laughs> ทำไมเขาคนนั้นน่ะคิดถึงคุณตลอดเวลาเลย คุณต้องมีอะไรดีสิ ถ้าคุณไม่มีอะไรดีก็ เขาจะไม่คิดถึงใช่ไหมล่ะโอเค งั้นมาดูกันได้เลยว่าเริ่มต้นดูกันได้เลยว่ามันเกิดจากสาเหตุใด <laughs> ค่ะ ขอเช็คพลังงาน ความรักของคุณก่อน ช่วงนี้จะเช็คพลังงานความรักพลังงานออร่าของคุณ มาแล้วหนึ่งใบ ไหนๆก็ร่วงมาแล้ว <laughs> เขาอยากร่วงอะอยากหล่นมา เอาสิ พลังงานใบแรกของคือ9เหรียญ โอ้โห ทำไมคุณมีพลังงานที่มันแบบ enjoy จังอะ enjoy ไม่พอนะ เป็นคนที่หยิบจับอะไรแล้วเป็นเงินเป็นทองหมดอะ มันเหมือนแบบช่วงนี้คุณจะได้รับเงินนะ หรือจะได้รับโชค ได้รับทรัพย์ ได้รับอะไรที่มันเป็นเหมือนมันนี่อะ หรือเป็นเงิน เป็นอะไรที่คุณคิดลงทุนไว้แล้วคุณจะทำได้นะคะ ช่วงนี้นะ เนี่ย คุณเห็นไหม ไพ่ใบเนี้ย ปังมากอะ9เหรียญแล้วก็นก มันมีคนแบบหยิบยื่นให้คุณด้วยนะ แล้วมันเป็นพลังงานแห่งความสุขของคุณมาก ออร่าของคุณมันเปล่งประกายรัศมีออกไป คุณจะเชื่อเรื่องคิดดี ทำดี พูดดี คุณคิดว่าถ้าช่วงเนี้ยคุณทำใน3สิ่งเนี้ย คุณจะได้รับโชค และตอนเนี้ยคุณได้รับมันจริงๆ คุณอาจจะยังไม่ได้รับตอนนี้แต่ภายในอาทิตย์หน้าหรือ 2-3 วันเนี่ยคุณจะได้รับมัน อย่างที่คุณไม่ได้คาดคิดหรือคุณอะไม่ได้ตั้งตัวปังปึ้งมาเลยอะไรเงี้ย <laughs> อาจารย์หนูอยากได้เงินเหลือเกินทำไมหนูจะไปใช้หนี้เขาเนี่ยค่ะจะมีคนผู้หญิงคนนี้จะมาช่วยคุณถ้าคุณนะเดือดร้อนเรื่องเงินหรือคุณต้องคุยหรือเจรจากับใครสักคนหนึ่งธุรกิจ เกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินเกี่ยวกับการซื้อขายบ้านในหน้า ซื้อรถ ถ้าเป็นผู้หญิงคนนี้ นะคะหัวฟูๆหน่อยหยิกๆหน่อยดัดเป็นลอนหน่อยสูงๆหน่อยเนี่ยคุณคุยกับคนนี้เลยนะคุณจะได้รับโชค เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นะคะเนี่ยเห็นไหมออร่ามันดีมากมันเปล่งรัศมีแบบคุณแบบ หยิบมันมาง่ายๆเลยอะจับง่ายๆหยิบง่ายๆเลยอะ มันเหมือนแบบคุณไม่ ต้องเครียดอะ มันอาจจะมีแหละที่มันเป็นเรื่องเครียดแต่มันเป็นอุปสรรคที่มันผ่านมาเนี่ยมันโอ้โหมันง่ายมากนะ มันง่ายมากพลังออร่าแสงสีเขียวหรือว่าทุกๆอย่างเนี่ยเห็นไหมมีทั้งเงินอยู่ข้างล่างมีทั้งเหรียญอยู่ข้างบน อันนี้คือพลังงานความสุข สิ่งที่คุณได้รับสิ่งที่คุณมีพลังงานที่คุณสะสมสิ่งที่คุณสะสมไว้ตะกอนแข็งของความคิดหรืออุปสรรคต่างๆคุณปล่อยมันทิ้งไปคุณจอยคุณวินคุณทำอะไรแล้วคุณแบบ ค่อนข้างที่จะมีความสุขแล้วก็แฮปปี้ นี่ตัวคุณ คุณเหมือนแบบฉันจะไม่เครียดนะวันนี้ฉันก็จะไม่เครียด ฉันก็จะแบบทำอะไรที่ฉันรู้สึกว่าถ้าฉันมีความสุขได้ฉันก็จะทำมัน ฉันจะไม่เครียดฉันจะทำ คือคุณเชื่อแห่งพลังงานแห่งความรักด้วยแหละ คุณเชื่อเรื่องความกตัญญูคุณคิดว่าถ้าคุณกตัญญูต่อพ่อแม่หรือคุณทำอะไรให้พ่อแม่ไม่อดไม่อยากหรืออิ่มเนี่ยคุณก็จะมีอันนี้คือเรื่องจริง นะคะคุณเป็นคนที่มีพลังความรักค่อนข้างโดดเด่น ช่วงนี้ตอนนี้ถ้าใครมาคุยกับคุณเนี่ยเขาจะได้รับสิ่งตรงนี้กลับไป สิ่งดีๆกลับไปเหตุปัจจัย กลับไปหรือข้อคิดข้อมูลดีๆกลับไป นี่คือตัวคุณ นะคะนี่คือตัวคุณช่วงนี้เหมือนแบบคุณมีพลังงานล้นเปี่ยมอะที่จะกระจายที่จะพูดที่จะบอกที่จะเป็นกระบอกเสียงหรือที่จะทำอะไรสักอย่างนึง แบบคุณแฮปปี้อะคุณ ไม่เป็นไรเลยฉันก็อยู่ได้อะไรประมาณเนี้ย นี่คือตัวคุณนะคะ มันเปล่งมันสะท้อนกลับไปในรูปแบบของความรักกระบวนการความคิดความรักหรืออะไรก็ตามอ่ะมันทำให้คุณรู้สึกว่า เนี่ยมีแต่คนอยากเข้าหาคุณมีแต่คนอยากอุ้มชูคุณมีแต่คนอยากแบบที่จะใกล้ชิดคุณลิกซิกลิกซิก <laughs> เรียกสิอาจารย์ เนี่ย จับมือไปด้วยกันโอบกอด มันเหมือนแบบถ้าใครเข้ามาหาคุณช่วงนี้นะ แน่นอนจะได้รับความรู้ความคิด คุณเปรียบเสมือนครูบาอาจารย์คนตอนนี้นะ โอ้ ถึงแม้คุณจะมีเรื่อง กังวลใจบ้าง แต่คุณน่ะจะใช้สติมันเพื่อนำพาชีวิตคุณน่ะเดินหน้าหรือโฟลไปข้างหน้า อะไรที่คุณทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่สบายใจอ่ะ ฉันจะไม่ทำ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทำแล้ว มันไม่ได้ช่วยทำให้คุณดีขึ้น คุณจะไม่ทำ คุณแต่จะทำแต่สิ่งดีๆ หรือจะทำแต่สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าโตขึ้น พัฒนาขึ้น มีเงินขึ้น กิจการร้านค้า หรือคุยกับคนที่มีองค์ความรู้มากขึ้น มันจะเป็นพลังงานที่ดึงดูดกัน คุณเข้าหาแต่ผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มี mindset ดีๆ พลังงานตรงนั้นก็จูนคุณ หรือดึงคุณเข้าไปเจอสิ่งดีๆ เช่นกัน เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนคิดดีเห็นไหม ขนาดเป็นไพ่จับมือนะ คุณยังเปล่ง แบบ มันดีอ่ะ มันเนี่ยเห็นไหม แล้วก็เป็นคนที่โอ้ enjoy สนุกสนาน ไม่เครียดอ่ะ ยิ้มอย่างเดียว <laughs> ยิ้มนี่ไม่ได้บ้านะ แต่ยิ้มแบบว่ารับพลังงานดีๆ แม้กระทั่งกับคู่รักหรือคนรักของคุณนะ คุณชอบเป็นคนขี้เล่นหรือเป็นคนขี้แหย่เขาอะ คุณเป็นคนสนุกอะ หรือเวลาคุณอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวคุณชอบแหย่ ยิ่งมีคนแก่ยิ่งมีเด็กชอบแหย่ เด็กนี่แหย่ให้ร้องเป็นคนๆไป แต่ก็ให้ แล้วก็เป็นคนแบบให้ของขวัญของฝาก แหย่คนแก่ แหย่ผู้ป่วยติดเตียง หรือ ปู่ย่าตายายเราอะ เราจะเป็นหลานคนโปรดเขาเลยนะ ช่วงเนี้ย มันเหมือนแบบ เราเป็นคนสนุกสนาน enjoy หรือคู่สามีภรรยากัน หรือใครก็ตามที่มันเหมือนแบบ คุณจะชอบแกล้งเขาแย่เขาให้เขารู้สึกว่ามีอารมณ์ขันสนุกสนาน ไม่เครียด ไม่น่าตูไม่เหมือนแบบเป็นคนที่ชอบเครียดอยู่ตลอดเวลา คุณจะไม่ค่อยชอบอะไรแบบนั้น คุณรู้สึกเหนื่อยและเบื่อมาก ค่อนข้างมาก ไม่ใช่มากธรรมดานะ มากถึงมากที่สุด ใช่ค่ะ คุณเป็นลักษณะแบบนั้นนะ King of Pentacles นะ คุณชอบความสนุกสนาน คุณชอบความท้าทาย คุณชอบเลี้ยงสุนัข คุณชอบอ่านหนังสือ คุณมีหนังสือค่อนข้างเยอะมาก หรือคุณไม่มีหนังสือคุณจะสะสมแบบเกี่ยวกับ ตัวการ์ตูนไหม หรือของเล่นอะไรสักอย่างอ่ะ คุณชอบอ่ะ ราคาเท่าไหร่คุณก็ ถ้าคุณมีปัจจัยซื้อได้คุณก็จะซื้อ นี่คือตัวคุณพลังงานที่มันแบบ คิดจะทำคิดจะวางแผนหรือคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะสำเร็จ คุณอารมณ์ดีกับคู่รักของคุณ คุณปล่อยพลังงานของความสุขหรือความรักไปให้เขา ตรงนี้เขารับรู้ได้ 100% เต็มร้อย 100% สิ่งที่คุณสะท้อนกลับไปหาเขาตอนนี้มันรับรู้ได้ 100% เต็มที่เต็มเหนียว มันเหมือนแบบ คุณจะไม่เอาค่อนข้างไม่เอาความเครียดเข้าหาเขา พอคุณไม่เอาความเครียดเข้าหาเขา คนคนนี้เขาก็เต็มที่กับความรักของคุณตรงนี้เช่นกัน เพราะอะไร เพราะว่าพอคุณไม่เอาความเครียดเข้าหาเขาใช่ไหม เขาก็รับรู้ถึงความรักของคุณที่คุณโอบกอดให้เขาหรือเสียสละให้เขาไปได้ เนี่ยค่ะ ความเสียสละของคุณเขารับรู้เนาะ โอเคนะคะ ความรักของคุณความอบอุ่น มาดูกันว่าเขาคนนั้นคิดถึงคุณตลอดเวลา ทำไมเขาคนนั้นถึงคิดถึงคุณตลอดเวลา นะเขาคนนั้นเป็นใคร เขาเป็นใครหนอ เขามาจากไหน ให้ไพ่ยิปซีสำหรับหนีบอกหน่อย <laughs> โอ้โห คือนี่ไง Ace of Cups ก็คือเขาคนนั้นนะเป็นคนที่คุณอบอุ้ม เป็นคนที่คุณช่วยเหลือ อาจจะเป็นคนเป็นเพื่อนคุณ เป็นคนที่คลิกกัน เป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วมาเป็นเพื่อนเป็นแฟนกัน เป็นคนที่คุณแบบต้องช่วยเหลือเขาดูแลเขา พยุงเขาขึ้นมาจากหลุมดำ จากสิ่งที่มันทำให้เขารู้สึกว่าเขารู้สึกแย่ คุณทำให้เขาเป็นคนที่สดใสร่าเริงนะ เขาคนนี้นะเป็นคนที่ เอาจริงๆนะถ้าไม่มีคุณเขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน ขนาดนั้นเลยอาจารย์ใช้ <laughs> ถ้าไม่มีคุณเขาอยู่ไม่ได้จ้า ทำไมไพ่ถึงบอกอย่างนั้นก็เพราะว่าคุณน่ะมีเป็นคนใจดี ใจเย็น ละเอียดอ่อน คุณเป็นคนให้ใจเขา คุณเป็นคนทำให้เขารู้ว่า ถ้าการที่เราให้ใจใครไปอ่ะ แล้วเราได้รับมันเต็มที่ <coughs> การแสดงออกอ่ะมันก็จะเต็มที่เช่นกัน และเขาคนนั้นอ่ะ รับรู้ถึงความบริสุทธิ์ใจของคุณ ถึงความไม่เอาเปรียบของคุณเลยนะคะ เขาคนนั้นรับรู้ทุกอย่าง รับรู้รับฟังรับเห็น ตื่น มันเหมือนแบบ เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหนียวเหนียวนิดนึงเหนียวขี้เหนียวหรือเป็นคนที่ ตรงๆแรงๆ พูดก็พูดไปเลยอาจจะอยู่แดนไกลก็ได้หรือจะใกล้กันในออฟฟิศเดียวกันหรือเป็นผู้สามีภรรยากัน เป็นคนไม่เอาชาวบ้านคนเลยไม่เอาใครเลย แต่เขาพอเขามาเจอคุณหรือคุณใช้ใจรักษาเขาอะหรือให้เขาไปอะเขากลับเป็นคนใจเย็นลง คุณเก่งนะโหคุณอยู่กับคนนี้ได้คุณโคตรเก่งเลยคุณเหมือนแบบ จริงๆไม่มีใครที่จะอยู่ก็ได้ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่อยู่กับเขาได้นะหรือไม่มีผู้ชายคนไหนอยู่กับเขาได้เพราะเขาเป็นคนขี้เหนียวหนึ่งไม่เอาใครขี้ตืดจะซื้อจะฟักอะไรทีเนี่ยโอ้โหอะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยเปย์เท่าไหร่อ่ะแต่คุณแบบคุณไม่สนใจอ่ะคุณไม่ worry อ่ะฉันรักเขาอ่ะ <laughs> หนูรักเขาค่ะแม่อะไรเงี้ยหนูก็จะเปย์เขาหนูเปย์ผู้ชายหนูเปย์ผู้หญิงค่ะอะไรเงี้ย <laughs> นี่คือตัวคุณ และเขาอะจริงๆคนเนี้ยนะ คือสิ่งที่เขาไม่เคยทำอะ คุณเชื่อไหมเขากำลังคิดกำลังที่จะทำให้กับคุณ สิ่งที่เขาไม่เคยทำ สิ่งที่เขาไม่เคยแบบหยิบจับมันเลยเขาจะทำให้กับคุณนะมันเหมือนแบบเป็นการที่จะ ตอบ ให้คุณอะ ให้สิ่งดีๆให้กับคุณ อยากจะให้คุณมีความสุขอยากจะให้คุณมีรอยยิ้มอยากจะให้คุณมีออร่าหรือพลังงานดีๆอะที่มันได้รับกลับไปอะอย่างสมบูรณ์แบบหรือ 100% เขาคนนั้นนะคะตอนนี้นะ อยากให้คุณรับรู้ เหมือนแบบ คืออยากให้คุณอยู่ที่เดิมแล้วก็ไม่ต้องไปไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบเขาจะเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ขออีกใบหนึ่งเนาะเฝ้ามองคุณอยู่ตลอด สองเหมือนอยากจะวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณน่ะ อยากเข้ามาหาน่ะ อยากเข้ามาหาอยากมาโอบกอดในหัวสมองเขาอะ memory ของเขามันเต็มไปเพราะคุณว้าว เสน่ห์อะไรจะล้นเหลือขนาดนั้นละจ๊ะเธอ มันเอานี่จริงนะสองเนี่ยอยากจะมาอยากจะลาพักร้อนหรืออยากจะหยิบ กระเป๋าลาพักร้อนหรือพักร้อนเลยอ่ะอยากจะมาแบบเขาเหมือนเขานัดคุณไว้ใช่ไหมเขาก็อยากจะมาเลยอ่ะเขาก็อยากจะมาเจอเธอเลยอ่ะเหมือน ยังไม่อยากให้ถึงแบบมันนานเกินไปอ่ะที่จะถึงวันนั้นที่จะมาพบเจอคุณอ่ะ มันเหมือนเป็นละครหรือในหนังเลยเนาะแต่อันนี้คือเรื่องจริงในชีวิตของใครบางคนที่เข้ามาดูตรงนี้ คือคุณสังเกตดูนะ ช่วงนี้เขาจะอ่อนโยนกับคุณเป็นพิเศษ เขาจะว้าวกับคุณเป็นพิเศษ เขาจะเหมือนแบบหวือหวากับคุณเป็นพิเศษ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพลังงานของคุณอ่ะมันโดดเด่นแล้วมันเตะตาเขา แล้วมันเหมือนมีความรู้สึกว่าคุณอ่อนโยนมากขึ้น คุณละเอียดอ่อนมากขึ้น คนคนนี้เป็นคนใจเบา เป็นคนที่ชอบเหมือนแบบ ให้เอาอกเอาใจ ให้เอาอกเอาใจเขา เป็นคนขี้น้อยใจ ขี้หึงมาก มากถึงมากที่สุด คุณเนี่ยแต่งตัววู่วามวับแวบพอมแพม <laughs> ไม่ได้นะ อย่ามาแต่งตัว โป๊ไม่ได้นะจ๊ะ มีงอนนะ มีเคืองนะ หรืออยู่ใกล้ผู้ชายหรือผู้หญิงที่มันเป็นเหมือนแบบสวยๆหล่อๆเนี่ยไม่ได้นะจ๊ะ งอนเคือง เงียบไปเลยอะไรเงี้ย ไม่ บางทีก็ ไม่บล็อกนะ แต่อ่านแล้วก็ไม่ตอบ เหมือนเล่นสงครามประสาทกับคุณ แต่เขาเหมือนแบบเขาก็เป็นคนที่ขี้หึงอ่ะ อันเนี้ยคุณรู้ดีในนิสัยเขา อยากเก็บกระเป๋าจังเลย มาหาที่รักจังเลย ทำไมล่ะ คิดถึง คิดถึงจะขาดใจอะไรอย่างเงี้ย คิดถึงมันแบบคิดถึงอะโหยหานะ มันเป็นอารมณ์ฟีลที่มันคิดถึงมาก โหยหาแรงปรารถนาของความรักของเขามันค่อนข้างเยอะ มากเนาะ เพราะเขาเป็นคนที่รักแล้วก็รักเลยอะ โอ้ แต่ก็มีความแอบซ่อนความเปรี้ยว ความเจ้าชู้ ความที่มันเป็นเหมือนแบบ นิดๆนะ เป็นเสือผู้หญิงไหมเป็นนะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา เป็นเสือผู้ชายไหมเป็น โอ้ มีความแอบกรุบกริบกรุบกริบนะคะ ในเรื่องของความรักในเรื่องที่ผ่านมา เอาละแต่มันก็คืออดีตนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยมาดูแบบคู่สามีภรรยากันช่วงนี้สิว้าว คู่สามีภรรยาไพ่มันออกมาว้าวมากเลยเนาะ มันเหมือนมามีโปรเจกต์ไหม มีแพลนไหม จะพากันไป เดท ไปฮันนีมูน ไปต่างประเทศ หรือไปต่างจังหวัด ไปเที่ยวอ่ะ พักร้อนอ่ะ หรือมีแพลนจะไป คือบางคู่อยากจะไปทานอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ โอ้ บางคนก็ยุค 90 มาดูเนาะ บางคนก็ยุคธรรมดานี่นะ ไปดูหนังอะ โรงหนังอะ เมเจอร์ อะไรเงี้ย ไป ทานป๊อปคอร์น <laughs> ไป กินกาแฟ สตาร์บัค อเมซอน ไปนั่งKFC สเวนเซ่น อะไรอย่างเงี้ย อยากเป็นอะไรที่มันหวือหวาบ้าง อยากมีความกระชุ่มกระชวยบ้าง อยากแบบจะทำให้ชีวิตความรักที่มันแบบจืดจางอะไรอย่างเงี้ย ให้มันดีขึ้น นี่คือตัวเขาอยากจะพาคุณไป แต่ตัวคุณเองอะไรก็ได้ไปก็ไป ไม่ไปก็อย่าไป เพราะคุณอ่ะก็ค่อนข้างประหยัด เพราะคุณรู้ว่าเขาเป็นคนที่ตระหนี่ในการใช้เงิน หรือเห็นคุณค่าของเงิน คุณก็ไม่เรียกร้องที่จะ ไป เนี่ย แต่เขามีแผน มีการวางแผนที่จะไป นะคะ พาคุณไปเหมือนแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจไปสวนรถไฟอะไรอย่างเงี้ย ไปดูทะเล ไปชลบุรี <laughs> ทะเลมีที่ไหนบ้างอะ บางแสนพัทยาใช่ไหม เพชรบุรี ประจวบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย จะพาไป นะคะ เนี่ยมีเกณฑ์ คือ มีโอกาสมีเกณฑ์ได้ออกรถใหม่ด้วยนะ คุณทั้งสองคนอะเนี่ย คือความรักของเขา เขาอะ มีแรงปรารถนา มีความรักที่จะเสิร์ฟให้คุณหรือพร้อมที่จะให้ รักตลอดเวลา คิดถึงตลอดเวลา เขาค่อนข้างเป็นคนตรงแต่โรแมนติก แต่ความโรแมนติกของเขาเนี่ยจะไม่ได้แสดงออกให้ทุกคนเห็นว่าเขารักคุณมาก หอมคุณกอดคุณต่อหน้าสาธารณชน เพราะเขาเป็นคนคีปลุก เขาจะไม่พร่อง เขาจะไม่หลุดเลย แต่เขาจะแสดงออกแบบ พาคุณไป ในสถานที่ที่มันโรแมนติก หรือ เซอร์ไพรส์คุณ ชอบกุหลาบนะ คนคนนี้ชอบกุหลาบสีขาว สีแดง อย่างเงี้ย โอเคเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เนี่ยมีระบบระเบียบเหมือนกัน ระเบียบมากกว่าคุณอีก คุณ enjoy อ่ะ คุณ entertain อ่ะ แต่เขาเหมือนแบบมีระเบียบอ่ะ แต่งตัวโคตรเนียบเลย น้ำหอมตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ย เนียบรองเท้าถุงเท้า เสื้อผ้าเนียบ น้ำหอม เป็นคนเรียบร้อยในการแต่งตัวมาก ถ้าคุณไปทานอาหารกับเขาหรือว่าอะไรเงี้ย มีโอกาสได้เจอกันเนี่ย คุณสังเกตการหยิบช้อนเขา การหยิบแก้วของเขาเนี่ย จะไม่พร่องเลยนะคนคนเนี้ย เอาจริงๆ นี่คือระเบียบที่เขาโตมาตั้งแต่เล็ก แต่บางคนก็มีทานแบบ อาจจะมีแบบทานเร็ว แต่เขาก็เรียบร้อยประมาณนี้ค่ะ ส่วนตัวคุณยังไงก็ได้ไปเรื่อยๆทาน หรือทำอะไรที่มันไปเรื่อยๆอ่ะ สนุกสนานของคุณไปอ่ะ คนเย็นชากับคน energy เยอะมาเจอกัน ความบันเทิงมันเลยเกิดขึ้น <laughs> ความบันเทิงของความรักมันเลยเกิดขึ้นค่ะ อาจารย์คะหนูเนี่ยค่ะ เป็นตัวที่สร้างสีสันให้เขาตลอดในทุกๆวัน เขาเป็นคนที่ยิ้มยากมากเลยค่ะอาจารย์ทำไมอะโอ้โหกว่าจะยิ้มได้แต่หนูสามารถที่จะ สร้างรอยยิ้มให้เขาได้ นี่คือตัวคุณ คุณสร้างรอยยิ้ม คุณสร้างแรงบันดาลใจ คุณสร้างสิ่งที่มันควรที่จะเป็นหรือไม่เป็นให้กับเขา คุณทำให้เขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันโอ้โหมันสามารถเปล่งประกาย มันสามารถโฟกัสหรือเดินหน้าไปได้ คุณทำให้รู้สึกว่า สิ่งที่มันจะเกิดกับตัวคุณหรือเกิดกับตัวเขาอะ มันสะท้อนกลับ เป็นมูลค่าของความรัก ไม่แปลกใจหรอกทำไมเขาถึงได้บอกว่าคิดถึงคุณ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ โอ้โห ออร่า Wheel of Fortune การรักบ้าน การรักครอบครัว มันค่อนข้างเยอะ มันค่อนข้างที่จะโดดเด่น คุณเป็นคนที่รักครอบครัวจ๋าเลย คุณรักครอบครัวเพราะครอบครัวคุณอบอุ่น การอบรมสั่งสอน การปลูกฝังมาของคุณค่อนข้างดี เป็นรากฐานที่มั่นคง ข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เขาชอบคุณมาก เพราะว่าครอบครัวคุณมั่นคง enjoy entertain ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณหรือญาติพี่น้องคุณเนี่ย โอ้โห หัวเราะกันตลอด ยิ้มตลอด มีเรื่องเครียดก็ปล่อยผ่านไป โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่คุณเป็นคนที่แบบคิดบวก คิดดี เขาชอบสภาพแวดล้อมครอบครัวคุณด้วยนะ เนี่ย Wheel of Fortune แล้วเขาคิดว่าถ้าคุณน่ะเป็นแม่ของลูกเขาหรือเป็นพ่อของลูกเขาอ่ะ ชีวิตเขาจะต้องเหมือนแบบมีความสุขแน่เลย เพราะคุณก็ค่อนข้างตามใจเขาเหมือนกัน และช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเหมือนได้รับความรักของเขาเต็มที่ 100% แล้วก็เขาก็ค่อนข้างปรับเข้าหาคุณ Random นี้เป็นของคุณนะคะ ในส่วนคู่สามีภรรยากันอะที่มีเรื่องผิดใจหรือน้อยใจหรือเขาอาจจะไปอยู่กับบุคคลที่ไม่อันพึงประสงค์ หรือคนที่มาแย่งของเราไปเนี่ย คุณเชื่อไหมเขาจะกลับมาหาคุณ เพราะว่าคุณคนเดียวเท่านั้นที่อยู่ในแรงบันดาลใจเขาหรือ safe zone ความรู้สึกของเขา มีคนบางคนว่าไปแล้วไม่ต้องมาได้ปะไม่ต้องมาแหละ แต่ในใจลึกๆรักกัน ห่วงกัน เนี่ยก็แต่งตัวสักขนาดเนี้ย คุณอะออร่าคุณดี พลังงานคุณดีขนาดเนี้ย วับวับแวมแวมนิดหนึ่ง หึงสิจ้ารออะไร กลัวคุณจะมีครอบครัวใหม่ กลัวจะมีคนมาจีบคุณ เป็นเหมือนคนห่วงก้างอะช่วงเนี้ย <laughs> ฟังแล้วรู้สึกดีเนาะ Random นี่ชนะอีกแล้ว มันเหมือนแบบ ทะเลาะกันเขาจะง้อคุณ จริงๆอะ เขาก็ง้อคุณตลอดนะ เพราะเขาขาดคุณไม่ได้เลย ถ้าขาดคุณไปเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าชีวิตเขาไม่สนุกอะ เขาเดินต่อไปต่อไม่ได้ เขาเหนื่อย เขาไม่สามารถที่จะจูนตัวเองเข้าหาในลัติจูดที่มันเป็นเหมือนแบบ ที่ไม่ดีไม่ได้เลย เขาจะต้องโฟกัสตัวเองแล้วเดินต่อไป ให้มันมีความสุข เนี่ยตัวคุณน่ะคือ safe zone ของความรู้สึกเขา คุณเป็นทุกๆอย่างในชีวิตเขา เพราะว่าเขาโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่อาจจะแยกทางกัน อยู่กับปู่ย่าตายาย เขาเลยไม่ได้รับความรักตรงนั้นมาก พอเขามาเจอคุณ มาเจอครอบครัวคุณ เขารู้สึกว่า เฮ้ย อบอุ่นจังเลยอะ ทำไมเขาถึงได้อบอุ่นขนาดนี้ ถ้าเขาได้อยู่กับคุณ หรือเขาได้แบบใช้ชีวิตร่วมกับคุณเนี่ย เขาจะต้องมีความบันเทิงแน่ๆเลย <laughs> คิดถึงคุณตลอดเวลาเพราะอะไรอ่ะ ก็ เพราะคุณเป็นคนชาริออตก็คือ อารมณ์ดีไม่เครียด มองโลกในแง่ดี สวย หล่อ สะอาด เป็นคนที่คลิกตรงทุกอย่างตรงปก เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ทำแล้วอะไรแล้วคุณมี passion มีเป้าหมายของชีวิต มีระบบระเบียบ มีแบบแผน มีสิ่งที่ต้องการ มีสิ่งที่มันว้าว คุณเป็นในลักษณะแบบนี้ค่ะ อะไรที่คุณไม่ดีคุณจะไม่ทำเนี่ย คือสิ่งที่เขาแบบอุ๊ย ต้องการอยู่แล้วอะ แล้วก็รักเขาคนเดียว ออดอ้อนเขา แล้วก็อ้อนเก่งคุณอะ อ้อนเก่ง เอาเหอะ ใครมันจะเหมือนมา คุณมันมีแบบจริตมารแบบมารยาเยอะหญิงเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่มีเล่ห์เหลี่ยมในด้านเรื่องความรัก คุณรู้ว่าเขาไม่ชอบแบบนี้ใช่ปะ คุณก็จะถาม คุณก็จะอ้อนเขา อะไรอย่างเงี้ย เขาชอบ เอาดีๆเนี่ย เขาชอบ การที่คุณมีจริต จะก้านแบบนี้ เขาก็ให้คุณทำได้คนเดียวนะ เอาจริงๆ เขาให้คุณทำได้คนเดียว แล้วเขาก็เหมือนแบบยอมคุณคนเดียว ที่ผ่านมาเขาก็ไม่ค่อยได้ยอมใครหรอก เพราะว่าเขาก็เป็นคนเนี่ย แข็งทื่ออะไรอย่างเงี้ย พอเขามาเจอคุณหมดจ้า เดอะสตาร์จ้า ต้องยอมจ้า อะไรอย่างเงี้ย ความรักของคุณดีนะ มันค่อยๆอบอุ้มแล้วมันค่อยๆอุ้มชูกันไปเนาะ มันเหมือนเป็นคนที่เหมือนกันมาคลิกกัน แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ตรง นิ่งเฉย แสดงออกไม่เก่ง แต่เขาดูแลคุณค่อนข้างที่จะใส่ใจมากขึ้นในช่วงนี้ คุณไม่ค่อยได้ เอาง่ายๆ ไม่ต้องเครียดกับเขาเยอะ มาก คุณปล่อยใจจอยๆกับเขาได้ อะไรแบบนี้ค่ะ Random นี่เป็นของคุณนะ เข้ามาแล้วรับพลังงานดีๆกลับไป แล้วก็ยิ้มรับสิ่งดีๆกลับไปนะ อย่ามานั่งเครียดหน้าตรงไม่ดู Random แล้วก็เครียดไม่เอานะ เนี่ย ยิ้มตลอด <laughs> มีพลังงานดีตลอดเลย ไม่เครียดอะถ้าเขาเครียดคุณก็จะแหย่เขา คุณก็จะแบบเล่นกับเขา ให้เขารู้สึกว่ามีอยู่คุณอยู่ข้างๆ หรือคุณแบบ อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคือตัวคุณเลยนะ บางครั้งคุณก็นั่งสมาธิ แล้วคุณก็เป็นคนที่เหมือนแบบนั่งสมาธิชอบเข้าวัดนี่เขาก็จะชอบอะ แล้วก็แต่งตัวไม่ได้แบบว่าล่อแหลมมาก ความรักของเขามีให้คุณเต็มเปี่ยม ความคิดถึงมีให้คุณ แล้วก็อยากจะบอกว่าเขารักคุณ เขาพร้อมที่จะเป็น จับมือไปกับคุณ นี่คือตัวเขา นี่คือ Random คุณกับเขา ว้าว ทำไมมีคนแบบว่าดู Random นี้ได้ยิ้มนะ บอกแล้วว่าจะทำ Random สนุกสนุกสาระที่มีประโยชน์ให้กับคุณ รับพลังงานจากยิปซีสำหรับนี้ไปนะคะ คิดบวกคิดดีทำดี เชื่อว่าคุณจะมีสิ่งดีๆตอบโจทย์วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ขอแสดงความยินดีกับคนที่เข้ามาดูด้วย แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาดูเนาะ ขอบคุณค่ะ